สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้ำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รุ่นมหาปราบ10ทิศนะครับโอ้โหเหรียญที่ระลึกสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับ ใครที่เห็นเจดีย์กลางน้ำตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเหรียญที่เขาเรียกอะไรสวยมากๆนะครับ สวยมากๆเลย มาผมรีวิวให้ดู ผมก็มีสะสมไว้2เหรียญนะ มีแค่2เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ผมจะรีวิวให้ดู บอกเลยว่าสุดๆเหมือนกัน โอ้มาผมแกะให้ดูเลยนะฮะ บอกเลยว่าสวย สวยจริงๆนะฮะ พุทธศิลป์แบบสวยๆเลยนะครับ นี่ ดูหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ โอ้โห คมมากๆ คมชัด นี่ที่จุดเด่นคือตรงนี้เลยนะครับ เป็นเสือ คาบเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ สักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เสือค่อนข้างชัด เสือชัด อันนี้จะเป็นลายเสือดาวนะครับ สีนี้เหมาะมากในปี 65 นะครับ ปีเสือ กนกนะ ดูกนกนะ กนกนี่คือสวยเลยนะครับ กนกนี่สวยเลยนะฮะ นี่ สุดๆนะครับ สุดๆเลย นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าลมซาติน ที่เด่นคือนี่หนุมานนะครับ หนุมานแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบไหว้ใช่ไหม แล้วก็ดูแต่ง โอ้โห ดูดิ ชุดหนุมานนะ ดูดิ สวยมาก โอ้โห สุดๆเลยนะครับ นี่ 100 ปีเขียนนะครับ ปี 64 นะฮะ มหาปราบ10ทิศ มียันดวงนะครับ อยู่ใต้ฐานหนุมาน โอ้โห สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ พุทธศิลป์ เหรียญหนา เหรียญหนานะครับ ดูดิ หนามากๆ แบบนี้น่าเก็บไหมนะครับ ผมลงแต่ละรุ่นนะ ผมบอกเลยว่าผมว่าผมก็สวยนะ สวยมากๆ สวยมากๆนะครับ แต่ละรุ่นที่ผมนำมาเนี่ยคือสวยเลยนะฮะ มา อีกหนึ่งเหรียญเนี่ย อัลปาก้าซาตินเหมือนกันนะครับ ลงยาสีเขียว ขอบธงชาติ เป็นยาขอบธงชาตินะฮะ นี่ เป็นขอบธงชาติ ปากกาซาตินเหมือนกันนะครับ คุยพื้น ก็สวยเลย มา เนี่ยกระหนกตรงเนี้ยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเหมือนกัน เนี่ยสวยจริงๆนะผมว่านะ สวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลย โอ้โหผมทำคลิปสั้นๆมากวันนี้ มีแค่2เหรียญนะครับมีแค่2เหรียญรุ่น มหาปราบ10ทิศนะครับก็ใครที่เหมือนเดิมใครที่ยังไม่มีนะฮะก็ต้องรีบหานะครับ ก็มีพร้อมแบ่งปันนะมีแค่2เหรียญนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับวันนี้ ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องน้องมาลัยด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ